สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าจะทำให้หลายคนหูผึ่งเลยทีเดียว เป็นข้อมูลที่เพิ่งมีการเปิดเผยออกมาครับ เกี่ยวกับโครงการลับของรัฐบาลสหรัฐที่ว่าด้วยเรื่อง UFO
อืม
คือหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Project Blue Book กันมาบ้าง แต่เรื่องที่เราจะคุยวันนี้มันลึกลงไปกว่านั้นนี่ครับ ชื่อรหัสคือ Operation Blue Shadow หรือปฏิบัติการเงาน้ำเงิน
ค่ะ ชื่อดูลึกลับน่าค้นหามากเลยนะคะ เงาน้ำเงิน
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็มาจากเอกสารรายงานต่างๆ ที่รวมๆกันในชื่อชุด ปฏิบัติการเงาน้ำเงิน UFO และความลับรัฐบาล เป้าหมายเราก็คือจะมากลั่นเอาแก่นสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจ หรืออาจจะแบบชวนให้ประหลาดใจออกมาคุยกันให้ฟังง่ายๆ
ค่ะ มาลองดูกันว่าข้อมูลมันพาเราไปถึงไหนได้บ้าง
จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มันเกิดเดือนมิถุนายนปี 1952 ครับ ที่ฐานทัพอากาศ Wright Patterson
อ๋อ ที่โอไฮโอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จู่ๆก็มีสัญญาณวิทยุแปลกๆ แทรกเข้ามาในระบบสื่อสารของกองทัพเลย มันไม่ใช่เสียงคนพูด ไม่ใช่ภาษาที่เราเข้าใจ แต่เป็นเหมือนโค้ดดิจิตอลสั้นๆ ยาวๆ ซ้ำๆ คล้ายรหัสมอร์สแต่ซับซ้อนกว่า
โห แค่เริ่มก็น่าสนใจแล้วค่ะ สัญญาณจากไหนกัน
นั่นน่ะสิครับ และพร้อมๆกันนั้น ก็มีรายงานจากนักบินด้วยว่า เจอแสงสีฟ้าประหลาด เคลื่อนที่เร็วมาก เร็วจนน่าตกใจ เร็วกว่าเครื่องบินทุกลำในยุคนั้นแบบเทียบไม่ติดเลย
เร็วกว่าเทคโนโลยีตอนนั้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เลยกลายเป็นความลับทันที ถูกจัดเก็บภายใต้ชื่อรหัส Operation Blue Shadow นี่แหละครับ
ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ปี 52 ที่ Wright Patterson นี่ถือเป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ แต่มันก็ไม่ใช่จุดสตาร์ทจริง ๆ ของเรื่องราวทั้งหมดซะทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นแค่ชิ้นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ซึ่งรากของมันจริง ๆ อาจจะต้องย้อนไปไกลถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยค่ะ
อ๋อจริงด้วยสินะครับ ช่วงนั้นบรรยากาศโลกมันตึงเครียดมาก ไม่ใช่แค่เรื่องสงครามนิวเคลียร์ แต่เหมือนมีความกังวลลึกๆ เรื่องภัยจากนอกโลกด้วย โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์ที่รอสเวลล์ปี 1947
ใช่เลยค่ะ โรสเวลล์นี่เป็นกรณีคลาสสิกเลย ที่มีข่าวใหญ่โตว่ามีวัตถุลึกลับตก แล้วก็เจอซากอะไรบางอย่าง ที่แบบดูไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตบนโลกเรา
ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลก็รีบออกมาบอกว่าเป็นแค่บอลลูนตรวจอากาศธรรมดา
ค่ะ แต่หลายคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นไม่นานกองทัพอากาศสหรัฐก็เลยตั้งโปรเจกต์ Blue Book ขึ้นมา เพื่อสืบสวนเรื่อง UFO อย่างเป็นทางการ อันนี้คือเวอร์ชั่นที่เราพอจะรู้ๆกันอยู่
อือหือ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ในขณะที่ Blue Book ทำงานแบบค่อนข้างเปิดเผย มีการออกรายงานสู่สาธารณะบ้าง ถึงแม้จะสรุปว่าส่วนใหญ่อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ หรือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ตามที แต่เอกสารที่เพิ่งหลุดออกมาเมื่อปี 2023 เนี่ย มันชี้ไปที่หน่วยงานอีกหน่วยหนึ่งที่ทำงานคู่ขนานกันไปแบบลับสุดยอด ลับยิ่งกว่า Blue Book หลายเท่าเลย
หน่วยงานที่ว่านี้ก็คือ
หน่วยนี้ค่ะที่เรียกว่า Blue Shadow Division หรือหน่วยเงาน้ำเงินทำงานอยู่ในเงาจริง ๆ สมชื่อเลยค่ะ
โอ้โห มีหน่วยซ้อนหน่วยอีกที ในเอกสารที่อ้างถึงบันทึกของอดีตเจ้าหน้าที่ CIA ที่ใช้นามแฝงว่า Harold W. เขาบอกว่า Blue Shadow Division นี่เหมือนเป็นหน่วยพิเศษที่แยกตัวออกมาจาก Blue Book โดยตรงเลยนะครับ
อืม แต่ภารกิจต่างกัน
ใช่ครับ ภารกิจต่างกันชัดเจนคือเน้นไปที่การสังเกตการณ์วิเคราะห์ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ ควบคุมข่าวสารเกี่ยวกับวัตถุบินที่ระบุไม่ได้หรือ UFO UAP นี่แหละ
การควบคุมข่าวสารนี้น่าสนใจนะคะ แสดงว่ามีข้อมูลบางอย่างที่เขาไม่อยากให้สาธารณะรู้ แล้วที่น่าคิดไปกว่านั้นคือ โครงสร้างของหน่วยเงาน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะ มันไม่ได้มีแค่คนจากกองทัพอากาศนะ เอกสารระบุว่ามีการดึงตัวเจ้าหน้าที่เก่งๆ จาก CIA
หน่วยข่าวกรองกลาง
ใช่ค่ะ แล้วก็ NASA องค์การอวกาศ หรือแม้กระทั่ง NSA สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติที่เชี่ยวชาญเรื่องดักฟัง ถอดรหัสอะไรพวกเนี้ย เข้ามาร่วมทีมด้วย
โอ้โห รวมดาวเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ การรวมตัวของหัวกะทิจากหน่วยงานระดับท็อปขนาดนี้ มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าเรื่องนี้ถูกมองว่าสำคัญมาก แล้วก็ซับซ้อนเกินกว่าแค่เรื่องการทหารธรรมดาธรรมดาแน่นอน
แล้วในบรรดาโครงการย่อยๆ ของเงาน้ำเงินเนี่ย มีชื่อหนึ่งที่โผล่มาในเอกสารที่เปิดเผยคือ Project Object 12
Objects 12
ใช่ครับ ถึงจะมีข้อมูลแค่ 8 หน้าเองนะ แต่มันพีคตรงเนื้อหาเนี่ยแหละ ที่บอกว่ามีการค้นพบและได้ครอบครองวัสดุโลหะที่ไม่ตรงกับธาตุใด ๆ ที่เรารู้จักบนโลก
โห วัสดุจากนอกโลกเหรอคะ
ฟังดูเป็นแบบนั้นเลยครับ แล้วมีโน้ตต่อท้ายด้วยว่าวัสดุนี้ถูกเก็บไว้ที่ Hangar 18 ที่ฐานทัพ Wright-Patterson นั่นแหละ ที่เดิมเลย
Hangar 18 นี่ก็มีข่าวลือเยอะอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ วงในเขาเรียกกันเล่น ๆ ว่าเป็น Area 51 แห่งฝั่งตะวันออกเลยนะ
แสดงว่ามีความพยายามในการศึกษาวัตถุที่อาจจะได้มาอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่สังเกตการณ์จากไกลๆอย่างเดียว แล้ว Hangar 18 ที่ Wright-Patterson นี่ก็เป็นสถานที่ที่มีข่าวลือหนาหูมานานเรื่องการเก็บเทคโนโลยีต่างดาวอยู่แล้ว การที่เอกสารระบุชื่อสถานที่นี้ตรงๆ ยิ่งทำให้น่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
นอกจากเรื่องวัสดุแปลก ๆ นี่แล้วนะครับ ยังมีหลักฐานอื่นที่ดูจะสนับสนุนปฏิบัติการลับนี้อีก อย่างเช่น ปี 1954 มีภาพถ่ายอินฟราเรดจากเครื่องบินรบ F-86 เหนือรัฐแคนซัส
ค่ะ
จับภาพวัตถุทรงจานกลม สีฟ้าขนาดใหญ่ได้ค่อนข้างชัดเจนเลย นักบินยังรายงานเพิ่มด้วยว่า ลักษณะการเคลื่อนที่ของมันเนี่ย ดูเหมือนมันมีสติปัญญา รู้คิด ไม่ใช่แค่ลอยไปตามลมเฉย
เหมือนมีคนควบคุมหรือตัวมันเองมีชีวิต น่าคิดนะคะ
ๆ ยังไม่หมดนะครับ มีอีกเคสที่น่าขนลุกกว่า คือมีการเปิดเผยเทปบันทึกเสียงของนักบินอีกคน ที่เจอสถานการณ์คล้าย ๆ กัน
เทปเสียงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เสียงในเทปช่วงท้ายๆ ก่อนสัญญาณจะขาดหายไปเลยเนี่ย เขาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกชัดเจนว่า "It's watching us. It's right above the wing."
แปลว่ามันกำลังจ้องมองเรา มันอยู่เหนือปีกเลยอะโห
หลังจากนั้นเครื่องบินลำนั้นก็หายไปจากเรดาร์เลยครับ ติดต่อกลับมาไม่ได้อีกเลย ไม่พบซากด้วย
หายไปเฉยๆเลยเหรอคะ ไม่พบซากเลย
ใช่ครับ หายไปเลย
ลองคิดดูสิคะว่าข้อมูลพวกนี้ ทั้งภาพถ่าย รายงานหรือแม้แต่เทปเสียง ถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดมานานตั้ง 70 ปี
นานมาก
ใช่ค่ะ จนกระทั่งปี 2023 องค์กรสื่ออิสระชื่อ The Black Vault ที่เขาเก่งเรื่องการใช้กฎหมายเปิดเผยข้อมูลข่าวสารหรือ FOIA เนี่ย ไปยื่นเรื่องขอเอกสารจนได้บางส่วนออกมา
อืม แล้วอะไรทำให้เอกสารพวกนี้น่าเชื่อถือครับ
ที่ทำให้เอกสารผู้นี้น่าเชื่อถือขึ้นไปอีก คือมันมีลายเซ็นของนายพล C.H. Bolander อยู่ด้วยค่ะ ซึ่งคนนี้มีตัวตนจริง และเคยเป็นผู้บัญชาการ Project Blue Book ในยุคนั้นจริง
อ๋อ มีลายเซ็นยืนยัน
ๆ ค่ะ มันเลยไม่ใช่แค่เอกสารลอยๆ ที่ใครสกูขึ้นมาก็ได้
เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันก็มาถึงจุดที่น่าสนใจมาก ๆ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2023 ที่ผ่านมานี้เอง
การไต่สวนในสภาคองเกรส ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สภาคองเกรสของสหรัฐ จัดการไต่สวนสาธารณะครั้งใหญ่ ที่เรียกกันว่า UAP Disclosure Hearing คือการไต่สวนเพื่อเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางอากาศที่ระบุไม่ได้ หรือ UAP
ค่ะ ได้ยินข่าวอยู่เหมือนกันค่ะ ตอนนั้นเป็นกระแสมาก
ดาวเด่นของการไต่สวนครั้งนั้นคือ คุณเดวิด กรัชครับ เขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูงเลยนะ เคยทำงานให้ทั้งกองทัพอากาศ และก็สำนักงานข่าวกรองภูมิสารเทศแห่งชาติ หรือ NGA
NGA นี่คือที่เชี่ยวชาญเรื่องภาพถ่ายดาวเทียมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เก่งเรื่องข้อมูลเชิงพื้นที่มาก ๆ เขาขึ้นให้การภายใต้คำสาบานเลยนะ ว่ารัฐบาลสหรัฐมีโครงการลับในการกู้คืนและศึกษาวัตถุบินที่ไม่ได้สร้างโดยมนุษย์อยู่จริง
ยืนยันว่ามีโครงการกู้ซากเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วเขายังอ้างถึงเอกสารชุดหนึ่ง ชื่อว่า Operation Blue Shadow File 1962 ถึง 1970 บอกว่าในนั้นมีข้อมูลเรื่องการเก็บซากวัตถุพวกนี้ แล้วก็มีการศึกษาวิจัยทางชีวภาพของสิ่งที่เขาเรียกว่า non-human biologics
โห Non-human biologics นี่คือซากสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ของโลกเราเหรอคะ
ฟังดูเป็นแบบนั้นเลยครับ ข้อมูลนี้แรงมาก
คำให้การของคุณกรัชนี่สะเทือนวงการมากจริง ๆ ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ ด้วยนะ เพราะมันไปสอดรับกับหลักฐานอื่น ๆ ที่ออกมาก่อนหน้านี้พอดี
อย่างเช่น
โดยเฉพาะคลิปวิดีโอ UAP ที่นักบินกองทัพเรือถ่ายไว้ได้ อย่างคลิปดัง ๆ ที่ชื่อ FLIR Gimbal แล้วก็ Go Fast ที่เพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐเองก็ออกมายอมรับว่าเป็นของจริง แล้วก็เผยแพร่เองเมื่อปี 2020
อ๋อ คลิปที่วัตถุมันเคลื่อนที่แปลก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอมีคนระดับกรัชซึ่งเป็นคนในออกมายืนยันเรื่องโครงการลับแบบนี้ มันก็เลยยิ่งดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ แล้วมีประโยคเด็ดที่คุณกรัชพูดในการไต่สวนที่แบบว่าทำให้ทั้งห้องเงียบไปเลย เขาบอกว่า "They are already here and have been for a long time."
พวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว และอยู่มานานแล้ว
อืมฮึประโยคนี้ประโยคเดียว เปลี่ยนสถานะเรื่อง UFO UAP จากเรื่องในหนังไซไฟให้กลายเป็นประเด็นความมั่นคงระดับชาติที่ต้องจับตามองกันเลยทีเดียว
เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยนะคะ จากคำถามว่ามีจริงไหม กลายเป็นพวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วจะทำยังไงต่อ
ซึ่งมันก็โยงกลับไปที่ Operation Blue Shadow ได้พอดีเลย ว่าจริง ๆ แล้ว รัฐบาลอาจจะรับมือกับเรื่องนี้แบบลับ ๆ มานานแล้วก็ได้ ผ่านหน่วยงานนี้
ค่ะ น่าคิดมาก
แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็มีคนพยายามแกะรอยเอกสาร Blue Shadow ที่หลุดออกมาเพิ่มเติมอีก คราวนี้ไปเจอหน้าที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ลงวันที่ 12 มิถุนายน 1965 มีข้อความเป็นลายมือเขียนสั้น ๆ แค่ว่า "Contact successful. Object responded."
ฮะ ติดต่อสำเร็จวัตถุตอบสนอง นี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ มันเป็นข้อความที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ชวนสงสัยมาก ๆ ติดต่อสำเร็จนี่คือสำเร็จแบบไหน ส่งสัญญาณวิทยุไปแล้วมีสัญญาณตอบกลับมา หรือเป็นการสื่อสารรูปแบบอื่น
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยืนยันได้ชัดเจน แต่ที่น่าสังเกตคือช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนั้น มีบันทึกภายในของนาซาเกี่ยวกับการทดลองใช้คลื่นไมโครเวฟความถี่สูงมาก ๆ ในการสื่อสาร ซึ่งรายละเอียดมันไม่ตรงกับโครงการอวกาศปกติที่เปิดเผยต่อสาธารณะเลย
อ้าว ไม่ตรงกันเหรอครับ
ค่ะทำให้นักวิเคราะห์บางคนเริ่มตั้งทฤษฎีว่า หรือจริง ๆ แล้ว Blue Shadow อาจจะไม่ใช่แค่เฝ้าดู แต่กำลังทดลองติดต่อกับสิ่งที่พวกเขาเจออยู่ด้วยก็ได้
โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย มันยกระดับเรื่องราวไปอีกขั้นเลยนะ จากแค่การสืบสวนกลายเป็นการพยายามสื่อสารสองทางเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมันทำให้เราอดคิดย้อนกลับไปไม่ได้ว่า เหตุการณ์ปริศนาใหญ่ ๆ ในอดีตอย่างรอสเวลล์ปี 47 หรือความลับรอบๆ Area 51
หรือแม้แต่โครงการมอกู้ที่รัฐบาลอ้างว่าเป็นบอลลูนตรวจอากาศในคดีรอสเวลล์
ใช่ค่ะ บางทีเงาน้ำเงินหรือ Operation Blue Shadow อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้มาตลอดก็ได้ เป็นหน่วยงานลับที่คอยจัดการ ควบคุมข้อมูล หรือแม้แต่ดำเนินการอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์เหล่านี้
งั้นถ้าให้ลองประติดประต่อเรื่องราวจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเกี่ยวกับ Operation Blue Shadow เนี่ย มันก็เหมือนกับว่ารัฐบาลสหรัฐน่าจะรับรู้และก็รับมือกับเรื่อง UFO UAP แบบลับๆ มานานหลายสิบปีแล้วนะครับ ผ่านหน่วยงานพิเศษนี้
ค่ะ
มีการเก็บข้อมูล เก็บหลักฐาน หรืออาจจะถึงขั้นเก็บวัตถุมาศึกษา แล้วก็ดูเหมือนจะมีความพยายามทำความเข้าใจ หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นพยายามติดต่อด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ ภาพที่ได้มันเป็นแบบนั้นเลย แต่ก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่า นี่คือข้อมูลจากเอกสารที่เปิดเผยออกมาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ ยังไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ เอกสารหลักๆของ Operation Blue Shadow ส่วนใหญ่ยังคงถูกจัดชั้นเป็นความลับสุดยอดอยู่ หมายความว่ายังมีเรื่องราวอีกมากที่เรายังไม่รู้ หรืออาจจะถูกบิดเบือนไปก็ได้นะคะ การเปิดเผยข้อมูลเรื่อง UAP ในช่วงหลังๆ นี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ ใครจะรู้
มีเรื่องเล่าปิดท้ายที่น่าสนใจครับ เขาว่าเป็นคำพูดของเจ้าหน้าที่รัฐบาลเกษียณคนหนึ่งที่เคยให้สัมภาษณ์สื่อ แต่ส่วนนี้โดนตัดออกไปก่อนออกอากาศ เขาพูดประมาณว่า
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่า ตอนนี้คำถามมันไม่ใช่ว่าพวกเขา หมายถึงสิ่งมีชีวิตนอกโลก มีอยู่จริงหรือเปล่าแล้วล่ะคำถามคือ เราจะรับมือยังไงต่างหาก ถ้าพวกเขาตัดสินใจกลับมาอีกครั้ง
โห ฟังแล้วขนลุกเหมือนกันนะคะ มันเปลี่ยนจากคำถามเชิงปรัชญา มาเป็นเรื่องการเตรียมพร้อมรับมือเลย แล้วมันก็อดนึกถึงเสียงสัญญาณวิทยุปริศนาที่ไรท์แพทเทอร์สันปี 1952 ไม่ได้นะคะ เสียงนั้นทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนเลย
ยังเป็นปริศนาอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข่าวลือนะคะ ย้ำว่าข่าวลือ ว่าในบางครั้งเสียงคล้ายๆ กันนั้นก็ยังดังขึ้นมาในห้องทดลองบางแห่ง และบางทีก็มีเสียงตอบกลับที่แปลกประหลาดออกมาด้วยซ้ำ
น่าคิดมากครับ สุดท้ายนี้ เรื่องราวของ Operation Blue Shadow ก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดกันต่อ ถ้าหากการติดต่อสำเร็จ มันเคยเกิดขึ้นจริงตามที่เอกสารบางชิ้นบอกใบ้ไว้
อือฮึ
ความจริงข้อนี้จะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง ต่อมนุษยชาติ แล้วก็ต่อจักรวาลนี้ไปมากน้อยแค่ไหน
หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมข้อมูลข่าวสารที่ซับซ้อน มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังที่เรายังมองไม่เห็นกันแน่
คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามแล้วก็ขบคิดกันต่อไปยาวๆเลยครับสำหรับเรื่องราวของปฏิบัติการเงาน้ำเงินนี้